Hi สวัสดีค่ะ วันนี้แจนพามากิน Kanori Hand Roll Bar นะคะ วันนี้นึกไม่ออกว่าจะทานอะไรดีก็เลยจบที่ร้านนี้ง่ายดี เป็นคอร์สง่ายๆ วันนี้แจนเลือกเป็นคอร์ส 6 คำมานะคะ มาดูกันเลย คำแรกจะเป็น Blue Crab นะคะ คำที่สองเป็นโฮตาเตะ โฮตาเตะหวานฉ่ำดีค่ะ คำที่3 Salmon Bomb นะคะ ข้างในก็จะมีความกรุบกรอบด้วยค่ะ คำนี้ Salmon Bomb อร่อยมาก
Salmon Bomb สุด
ชอบที่สุดแล้วในคอร์ส ชอบอยู่คำเดียว ต่อกันด้วย Botan ebi นะคะ กุ้งก็มีความหวานฉ่ำใช้ได้เลย คำที่5นะคะ คำนี้เป็นอากามิค่ะ ส่วนตัวยังรู้สึกเฉยๆ
คำสุดท้ายนะคะ อุ๊ยกระเด็นกระเด็น ปุ้งบ๊ายบาย